สวัสดีเด้อลูกหลานทุกคน วันนี้ย่าจิมามุก ไข่ปลาสุกินลูกอันนี้จะเป็นไข่ปลานะคะลูก ไข่ปลาตัวใหญ่ค่ะ ตัวนั้น แล้วย่าจะมาพก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปลาสะแงงแล้วมามุกใส่กันลูก ค่ะมุกไข่ปลาเข้า ใส่พริกใส่ผงใส่รส แล้ว ใส่ผักอีโตใบสะแงงเรานี่แหละลูกหลาน เข้ากัน แล้วก็ทิ่มไว้จาก10 นาทีให้มันเข้ากัน แล้วค่อยก็เอา นั้นมาแล้วค่อยก็ไปนึ่ง ตำตะไคร้ใส่ มันเข้ากันนะคะลูก ไข่ใหญ่ๆแบบตาแซ่บ ลูกหลานที่ นะ นี่ เป็นไข่นะลูก ไข่ปลาแล้วก็ปลาสะแงง เข้าใส่ไปอีตูใส่ ผงชูรสใส่อะไรเรียบร้อยแล้วให้มักให้มันเข้ากัน เดี๋ยวค่อยเราไปทำการ ไปมกไปนึ่ง มากินกับย่าเด้อทุกคนแซ่บๆนะลูก เอาให้มันเรียบร้อย ไปทำการนึ่ง ปลาค่ะนึ่งไข่ปลานึ่งปลาสะแงง นี่มันเข้ากันเลยลูก ทำการไปนึ่งเนาะ หมกไข่ปลาใส่หม้อเด้อลูกเด้อมันนี่หมกหม้อ กำลังกดป๊บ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 เคี่ยวน้ำลงไปนะคะ ใส่สักนิดหนึ่ง นี่แหละหมกออมหม้อลูก แซ่บแซ่บแซ่บมากินกับย่าเด้อทุกคน กำลังสิได้กินเคี่ยวลงกินหอมคุ้ยคุ้ยมาเลยนะคะ มาเบิ่งกับข้าวเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน นึ่งป่านะคะทุกคน นึ่งปลาก็สิมีผักมี
หนึ่งปลาไข่ปลาทั้งหลายก็ตัวปลาเนี่ยเอ้ยไข่จะมาไข่โพดไข่เหลียแต่
มะเขือค่ะ ไข่ป่าค่ะทุกคน จวดจวดเด้อทุกคนจัดไปเลยค่ะ
ไข่ปลาเดี๋ยวกันเป็นก้อนเป็นก้อนเอาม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 า เห็นแล้วน้ำลายไหล ปลาบ้านยาพิษแปลกก็ได้ลูกหลานมึงดู นี่ ปลากระแยง
แต่มีไข่เต็มจานเนอะ
ปลาตัวน้อยๆเบิ่งไข่ดู
กราบสวัสดีจ้าทุกท่านทุกคนทุกคนมากินเด้อ
ยาจะบ่ได้เมนูนี่มาใส่เบิ่งไข่ปลานี่ <laughs> ยาเอามาไว้ลูกหลาน
มาแซ่บๆลูกแก้วเอ้ยมากินข้าวกับแม่ลูกเด้อมีนึ่งปลาสุกินมานี่
ผู้จะตกใจ ปลากระแยง
แซ่บๆแล้วก็ลูกหลานทุกคนทุกคนเด้อ มากินกับ แม่เด้อลูกเด้อ กินง่ายๆมื้อนี้มีเมนู
ปลากระแยง
จานป่า ถาดใหญ่ถาดยักษ์มาจวดๆลูกมานึ่งปลา นึ่งปลามันไม่นึ่งปลานึ่งไข่ปลาค่ะแต่มัน
ไข่ปลา อย่าไปเห็นไข่ปลาแล้วเอามาหนึ่งใส่ปลากระแยงหลาน
ใส่ปลาสะแงงไปนำ มากินมากินลูก มุกใส่ปลาร้าแล้วมุกอันหม้อ
ตะกี้ปูไปเรื่องน้อยเห็นเพิ่นหมกไข่ปลาให้จังซี่โอ้ย หมกที่หนหิ้วที่หนแล้วลูกหลาน อยากกิน
มีหน่อยหนึ่งก็แซ่บอ่ะ
<laughs> อยู่บ้านย่ำมี ย่ำเพิ่นใส่ตอนใส่หน้าหวยเนาะแบบ ได้พวกปลา อยู่ทางถ้ำทางเจนมันสิมีปลาพวกเขาเอิ้นปลา ปลาบินปลาก้าปลานะ ไข่อุปุอีเปียงปลาตะลิด ขาวอีไทยไง ลงตอนลงใต้ ไข่มันสิ ปุงๆเป่งๆแล้วครับน้ำปลาลงตอน ยิ่งไข่ปลากายิ่งหอม ยิ่งหอมจาก พวกลูกหลาน
กลางก็
ปูไปกินถึงกลางปากกันเนี้ย <laughs> มันปนกันกับไข่
กลางปลาสะแงง ปลาสะแงงนี่กิโล200 บาทนะลูก
เนี่ยบัดคนนั้นเนี่ยเอียงอีกกูลืมเห็น เอียงหลังปากกันแย่ง
กินไข่กินปลา ปลาสังแงงกับ แม่มอน กาก้าเพิ่นเอามาให้ย่า ไปจับกุ้งจัน คุณย่าว่าสั่น
ปลากระแยงมันเขา
กินบ่ปลาสะแงงโอ้ยปลาสะแงงอะไรของแซ่บว่าสั่น <laughs> ย่าก็เลยไปเอา มาก็มานึ่งใส่ไข่ปลาเนี่ยลูก แบ่งปันกันกินเพิ่นว่า
ปลามันเข้าในบ่อกุ้งอยู่ใจ บ่ได้ไปนำเพิ่นก็เลยเอามาฝาก
ได้ยังมาเพื่อสิแบ่งปับกินไปที่ละลูกหลาน เวลาจับกุ้งจับยางย่าบ่ได้ไป เพิ่นก็สิแบ่งมาให้ โล2 โลไว้กิน ให้กินแล้วก็แบ่งลูกหลานกินด้วยได้ทำคลิปไปด้วย เพิ่นก็เป็นคนดีคนหนึ่ง มาแบ่งลูกน้องให้ลูกน้องได้อยู่ได้กินย่ากับ มาปั่นลูกไปปั่นหลานกินอีกที่หนึ่งนั่นแหละ ปลาชะแงงกันไปซื้ออัน ตลาดกิโล200 บาทนะพ่อ
หลานเพิ่นเลี้ยงปลากระแยงก็ ถุงตลาดโล200
แพงกว่าหันปลาอัน นั้นอีก ปลาสะแงงมันเป็นอย่างมันราคามันแพง
เนื้อมันอะไร กินให้กันยังกับปลาหมอเฮาบ้านแฮ เอาเนี่ยปลาหมอมากินเขาเนี่ยปลาแยงไปกัน เนี่ยปลาแยงมันจะหอมนุ่ม
อันนี้เป็นไข่มันลูก
อ่ะลูกหลานมากินเป็นหมู่นาเลย ผู้กินมัน ขนมน้ำเต้าหู้หรือก็มาเท่านี่ น้องไผ่นี่หิวปานใด มาไหว้มากินเป็นหมู่แนวของ เอาลูกหลานมากินเป็นหมู่นาต่อเด้อ
กินผู้เดียวมันก็ยังไงเนาะกินมีเพื่อนกินมันก็ อร่อยกินผู้เดียวจิ๊บจิ๊บจิ๊บแจ๊บมันก็บ่อร่อยเนาะ
กินแซ่บๆลูกหลานนะ เออ เอาไป โอ้ เสือดี ที่จะมีการอร่อยครับ มันแย่แขวแย่ข้างก็ ลิงมันกินปลาไปแล้วกินกล้วยนะ อุ้ยมันวาสนากินปลามันกินกล้วย
ปู ปู ลิงกินปลาบ่ได้ว่าซั่น กินกล้วย
กูก็จะเข้า ว่าเขาเป็นแนวนี้ ให้ลูกหลานเห็น ความทุกข์ทรมาน ผู้อื่นเพิ่นบ่มีฟันเพิ่นคือว่ากินข้าวแซ่บ ผู้นี่ คือ ก้างถือกระดูกนิดๆหน่อยๆ เจ็บไปหมดเหงือก
ครับคลิปนี้ก็ลาลูกลาหลานเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงพี่น้องทุกท่านทุกคู่ทุกคน พี่สาวที่น่ารักที่ใจดีมีเมตตากรุณาเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อทุกคู่ทุกคนทุกเม้นทุกกำลังใจ เป็นกำลังใจ
แบบนี้
ให้ย่าตลอดมาขอให้มีความสุขเจริญเจริญ ร่ำรวย ตลอดปีตลอดไปนะคะทุกคู่ทุกคน มีความสุขมากๆจ้า บ๊ายบาย เอาไปปู